Welcome to English class with Teacher Tokto นะครับ สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในรายวิชายุทธศาสตร์การอ่านเขียนภาษาอังกฤษนะครับ เราจะมาเรียนต่อกันจากเรื่องครั้งที่แล้วเลยเนาะ ครั้งที่แล้วเนี่ยจะเป็นในเรื่องของอะไรครับ ในเรื่องของครั้งที่แล้วในบทของครั้งที่แล้วเนี่ยจะเป็นในเรื่องของที่เป็นทุเรียนนะครับ ถูกไหมอ่าแต่ในบทนี้เนี่ยเรามาเจอกันอีกบทหนึ่งนะครับ เรามาลองดูกันว่าอีกบทหนึ่งเนี่ยมันเป็นในเรื่องราวของอะไร อ่ะโอเคครับ เราเปิดมาที่หน้า เก้าสิบเอ็ด นะครับเนาะอ่ะเรามาดูกันเลยเนาะไปอย่างรวดเร็วจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้เนี่ยจะอยู่ใน reading สอง นะครับ ในที่หน้า เก้าสิบเอ็ด เรามาดู เรามาดู pre-reading กันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างอ่ะคำถามที่เขาถามเนี่ย ถ้าอยู่ในห้องเรียนเจอกันหลายคน หรือว่าเราสามารถ discuss กันได้นะครับ เราก็ต้องถามดูซิว่าลองพูดคุยกันซิว่าเป็นอย่างไรอ่ะ เช่นเขาถามว่า do you like coffee why or why not What are some different kinds of coffee อะไรบ้างที่เป็นชนิดที่แตกต่างกันของกาแฟนะครับ หรือ If you drink coffee how do you like to drink it นะ ถ้าคุณเนี่ยนะดื่มกาแฟเนี่ยแบบว่าคุณเนี่ยชอบมันยังไงบ้างเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูตรง key vocabulary นะครับ Key vocabulary ตรงนี้ก็คือให้จับคู่เนาะอย่างที่นักเรียนคุ้นเคยกันดีว่าให้จับคู่ก็จะมีคำมาให้ในส่วนด้านบนนะครับ แล้วก็มีคำให้ในส่วนด้านล่างมาดูสิว่ามันเป็นอย่างไรบ้างเนาะลองจับคู่กันดูความหมายก่อนอ่ะอันนี้ก็เป็นความหมายครูเขียนมาให้แล้วนะครับคำที่หนึ่งก็คือจะเป็น discover ก็แปลว่าค้นพบนะคะเป็น verb คำที่สอง to take care of เป็น พี เอช อาร์ พี เอช อาร์ ตัวนี้ย่อมาจาก phrasal verb ย่อมาจาก phrasal verb นะครับ phrasal verb ตัวนี้ก็คือเหมือนที่วิชาที่นักเรียนเรียนในหนังสือ Upstream เนาะที่มันจะอยู่ท้ายๆบทตัวนั้นแหละ เราจะเรียกว่า phrasal verb แปลว่าดูแลนะครับ ดูแลคือคำว่า to take care of ข้อที่สาม plants plant ตัวนี้แปลว่าพืชนะคะเป็น noun ข้อที่สี่ excited อ่าเป็น adjective แปลว่าตื่นเต้น ข้อที่ห้า too เป็น adverb แปลว่าด้วย ข้อที่หก to boil แปลว่าเดือด ข้อที่เจ็ด liquid แปลว่าของเหลวนะครับ ข้อที่แปด beans แปลว่าถั่ว ด้านล่างก็มีข้อ A ถึงข้อ H นะครับ ด้านล่างเป็นข้อ A ถึงข้อ H เนาะครูก็เขียนแปลความหมายให้แล้วว่าอ่ะข้อ A เนี่ย heat something until it begin to bubbles เนาะ ก็คือว่าให้ความร้อนเนี่ยจนมันกลายเป็นฟอง ข้อที่ B อ่า find something that nobody knew about before you ข้อ B ก็คือว่าหาบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีใครรู้เกี่ยวกับมันมาก่อน แล้วก็ข้อ C anything that runs or flows like water ที่วิ่งแล้วก็ไหลเหมือนกับน้ำถูกไหมครับ ข้อ D dog The seed of a coffee plant นะครับเมล็ดของกาแฟ ข้อ E having strong feeling or lot of energy ข้อ F look after and make sure something is okay ข้อ G living things that grow in the ground with leaf and root นะครับ ก็เจริญเติบโตในดินมีใบและราก แล้วก็ข้อ H also ก็เป็น adverb แปลว่าเช่นกัน เรามาลองดูซิว่าอย่างอย่างข้อที่หนึ่งเนี่ย มันจะต้องตรงกับอะไร ข้อที่หนึ่งนะคะต้องตรงกับข้อ B boy นะครับ ข้อที่หนึ่งตรงกับข้อ B boy คือหาบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ก็คือการค้นพบสิ่งใหม่ๆนั่นเองที่ไม่มีคนรู้ถูกไหมครับ ข้อที่สอง to take care of ก็ต้องตรงกับข้อ F นะครับ ตรงกับข้อ F look after and make sure something is okay คำว่า look after ตัวนี้ก็แปลเหมือนกันว่าดูแล เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้คำศัพท์ phrasal verb คำว่า look after กับคำว่า take care of เราก็จะตอบข้อนี้ได้ทันทีเลย ข้อที่สาม plant ที่แปลว่าพืชก็จะต้องตรงกับข้อ G นะครับอ่าเจริญเติบโตในดินมีใบมีราก ข้อที่สี่ excited แปลว่าตื่นเต้น excited อ่าก็ต้องตรงกับข้อ E นะครับ ข้อที่ห้า too เป็น adverb แปลว่าด้วยต้องตรงกับข้อ H ก็คือแปลว่า also too แปลว่าด้วย also ก็แปลว่าอ่าด้วยหรือเช่นกันนะครับ ข้อที่หก to boil เป็น verb ที่แปลว่าเดือดต้มให้เดือดก็ต้องตรงกับข้อ A to dis อ่ะ sorry ต้องตรงกับข้อ A ให้ความร้อนจนกระทั่งมันเกิดเป็น begins to bubble เป็นฟองนะครับ ข้อที่เจ็ด liquid ของเหลวต้องตรงกับข้อ C anything that runs or flows like water ข้อที่แปด beans ที่แปลว่าถั่วนะลูก bean ตัวนี้ที่แปลว่าถั่วก็ต้องตรงกับข้อ D dog นั่นเอง the seeds of coffee plants นะครับอ่าเป็นไงบ้าง ยากไหม ไม่ยากเลยนะลูกเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน้าต่อไปเลยว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้หน้าแรกจบแล้วนะ หน้าต่อไปอ่าหน้าต่อไปสิ่งที่เราจะเรียนจะอ่านกันในวันนี้เห็นปะเราก็จะเห็นนิ้วคน แล้วก็เห็นอะไรดำๆตรงนี้แล้วก็รินอะไรออกมา แล้วก็ดูจากหน้าตาที่เป็นซาอุอาหรับต่างๆนะครับว่าเป็นอย่างไร เรามาลองดูกันเลยมันวันนี้เรื่องที่เราเรียนนะครับเนาะมันจะเป็นในเรื่องที่อยู่ว่า the world's most อะไรลูก popular drink เครื่องดื่มที่เป็นที่นิยมที่สุดในโลกนักเรียนลองคิดซิว่าอะไรที่มันเป็นเครื่องดื่มที่เป็นที่นิยมมากที่สุดในโลกหลังจากที่นักเรียนเนี่ยดูจากรูปภาพเนาะนักเรียนคิดว่าอะไรเป็นที่นิยมมากที่สุดในโลกเนาะบางคนอาจจะบอกอุ้ยเป๊ปซี่โค้กโคลาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ มันจะเป็นสิ่งที่อยู่ในบทเรียนนี้นะลูกเนาะเขาบอกว่า An Iraq man pour traditional Arabic coffee in Baghdad, Iraq ก็คือเป็นผู้ชายคนอิรักเนี่ยกำลังรินกาแฟอาราบิกที่เป็นธรรมเนียมของประเทศของเขาเนี่ยเนาะอยู่ในประเทศแบกแดดแล้วก็อิรักนะครับอันนี้ก็คือคำศัพท์ทั้งหมดก็คือที่ไฮไลท์ไว้ให้ก็คือเป็นคำศัพท์เน้นนะครับนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังดูว่ามันเป็นอย่างไร อย่างที่ครูบอกนะครับครูก็จะเปิดให้ฟังหนึ่งครั้งแล้วก็เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ย ย้อนกลับมากรอวิดีโอดูอีกหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะซึ่งปกติเวลาครูสอนในห้องเนี่ยเเราจะเปิดให้ฟังอย่างที่บอกว่าจะเปิดให้ฟังประมาณสองรอบถึงสามรอบนะครับอ่ะเรามาลองฟังกันเลยว่าเป็นอย่างไร ฟังนะ Listen.
Unit five. Food. Reading two. The world's most popular drink.
People all over the world drink coffee. It is the world's most popular drink. The French call it café. The Germans, Kaffee. The Japanese, kohi. The Turkish, kahve. But the people of Sweden drink the most coffee, more than five cups a day. Over half of American adults drink it every day, but not as much as in Sweden. Too much coffee is bad for your health. We don't know who really discovered coffee. There is one story about a man who discovered coffee in Ethiopia, a country in Africa, around the year seven hundred. The man's name was Kaldi, and he took care of goats. One day, he watched them while they were eating some plants. Soon after they ate the plants, the goats became very excited, and they did not sleep that night. Kaldi tried the plants himself, and he became very excited too. Other people tried the plants. They decided to boil the plants and then drink the liquid. They too couldn't sleep well at night. This drink became popular and went from Ethiopia to Arabia. By twelve hundred, it was a popular drink in the Arab world. The word coffee comes from the Arabic word kawa. Coffee then traveled from Arabia to Turkey, Europe, and the rest of the world. Coffee has been very popular in history. Many famous people loved coffee. The French writer Voltaire needed seventy-two cups every day. In seventeen thirty-five, the German musician Johann Sebastian Bach wrote music about coffee. Another German musician, Beethoven, counted sixty beans for each cup of coffee he made. That was strong. There are coffee shops and coffee bars all over North America today. They serve all kinds of coffee in different sizes and flavors. Many coffee shops also give customers free Wi-Fi. In fact, it is not unusual for students to go into a coffee shop, buy one cup of coffee, and then sit for hours with their laptops, writing their papers and surfing the web.
อ่าฟังจบไปแล้วนะคะนักเรียน นักเรียนฟังรู้เรื่องไหมเอ่ย แล้วก็จากที่ฟังเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยว่าจากสิ่งที่เราฟังเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะคะ อ่าครูจะไม่ได้อ่านทั้งหมดหรือว่าอะไรทั้งหมดนะครับเนาะครูจะคร่าวๆให้ฟังเนาะว่าจากเนื้อเรื่องในอันนี้มันเป็นอย่างไรบ้างจะไม่อ่านให้ฟังทั้งหมดนะครับอย่างที่เคยบอกไปเนาะเขาบอกว่าทำไมลูก People all over the world drink coffee เขาบอกว่าคนทำไมครับอ่าคนทั่วโลกเนี่ยได้อ่าคนทั่วโลกเนี่ยนะคนส่วนมากทั่วโลกทั้งหมดเนี่ยชอบดื่มกาแฟ ซึ่งกาแฟเนี่ยมันทำไมครับ มันเป็น it is the world's most popular drink เป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมที่สุดในโลกนะครับ โดยที่คนประเทศฝรั่งเศสเนี่ย French เนี่ยจะเรียกมันว่า cafe คนเยอรมันจะเรียกว่า Kaffee คนญี่ปุ่นจะเรียกว่า Kohi คน Turkish ก็คือคนตุรกีจะเรียกว่า Kahve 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 นะครับ อันนี้ Cafe Kohi Cafe Cafe นะครับเนาะ French คือชาวอเมริกัน เยอรมันคือคนเยอรมัน แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ แต่เขาบอกว่า but the people of Sweden drink the most coffee นะครับเนาะ แต่คนของประเทศอะไรลูกที่ชอบดื่มกาแฟมากที่สุด ก็คือคนของประเทศสวีเดนเนี่ยชอบดื่มกาแฟมากที่สุด more than five cups a day ก็คือว่าคนประเทศสวีเดนเนี่ยดื่มกาแฟเนี่ยมากกว่า ห้า แก้วเนาะต่อวัน ซึ่งมากกว่าครึ่งของชาวอเมริกันที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็น adult เนี่ยนะครับเนาะก็จะมีการดื่มกาแฟทุกวันเนาะ but not as much as in Sweden ดื่มกาแฟ คนอเมริกันดื่มกาแฟทุกวันก็จริงแต่ไม่ได้ดื่มเท่ากับสวีเดนที่ว่าดื่มวันละห้าถ้วยอย่างเงี้ยถูกไหมดื่มวันละห้าแก้วนะครับแล้วเขาก็บอกว่า too much coffee is bad for your health การดื่มกาแฟมากเกินไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีกับร่างกายของคุณเนาะ We don't know who really discovered coffee. There is one story about a man who discovered coffee in Ethiopia, a country in Africa, around the year seven นะครับเนาะ seven hundred อ่าก็เขาบอกว่าเราเนี่ยนะก็ไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้เราว่าจุดต้นกำเนิดที่แท้จริงของการที่ค้นพบกาแฟเนี่ยใครเป็นคนที่ค้นพบเนาะแต่ว่าก็มีเรื่องราวหนึ่งเรื่องราวเนี่ยที่เกี่ยวกับผู้ชายเป็นคนที่ค้นพบกาแฟที่อยู่ในประเทศเอธิโอเปียนะครับเนาะอ่าอยู่ในเอธิโอเปียที่ประเทศแอฟริกา ซึ่งเรื่องราวนี้ประมาณเจ็ดร้อยปีผ่านมาแล้วเขาบอกว่าอย่างไร เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าคาวดี้นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าคาวดี้เขาเนี่ยทำไมลูก took care of อ่าเขาเป็นคนที่ดูแล แกะหรือแพะ goat ตัวนี้แปลว่าแพะ แต่ถ้า sheep ตัวนี้แปลว่าแกะนะครับ sheep แปลว่าแกะ goat แปลว่าแพะ เขาบอก one day วันหนึ่งเนี่ย เขาก็ทำไมลูก เออก็เป็นคนดูแลแพะเนาะแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเขาก็แบบเอ่อคอยนั่งดูแลพวกพวกแพะเนี่ยนะมันกำลังกินพืช plant ก็คือพืชถูกไหมครับกำลังกินพืชแล้วก็เวลาที่เขากินพืชเนี่ยเอ่อแพะมันก็จะแบบ became very excited เนาะก็เวลาที่แพะเนี่ยก็คือเขาเป็นคนเลี้ยงแพะถูกไหมครับแล้วเขาเห็นแพะเนี่ยเวลาแพะมันไปกินพืชนะครับเนาะและแพะเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกเหมือนตื่นเต้นแล้วก็ไม่ได้นอนตลอดคืนนั้นเลยอ่า คาวดี้ก็เลยได้ทำไมลูก try the plants คาวดี้เนี่ยก็เลยได้ลองกินพืชชนิดนี้ดูด้วยตัวเขาเอง ปรากฏว่า he became very excited เออปรากฏว่าแคลดี้เนี่ยก็ได้มีความรู้สึกทำไมลูก ตื่นเต้น ได้มีความรู้สึกตื่นเต้นกันเหมือนกับแกะนะครับเนาะ All the people try the plant อ่าแล้วก็มีคนอื่นๆเนี่ยก็ได้พยายามที่จะลองพืชชนิดนี้ เขาเนี่ยนะตัดสินใจที่จะ boil ที่ต้มพืช ก็คือ boil ก็คือต้มให้เดือด เขาตัดสินใจที่จะเอาพืชชนิดนี้ไปต้มให้เดือดนะครับ แล้วก็กินมันเป็น liquid ก็คือเป็นของเหลวนะครับ ซึ่งผลปรากฏว่า ผลปรากฏว่ายังไงจ๊ะ ผลปรากฏว่า couldn't sleep well at night ผลปรากฏว่าตอนกลางคืนเนี่ยนอนไม่หลับนอนไม่ดีเลย ซึ่งเครื่องดื่มเนี้ยมันก็ได้รับความนิยมจากเอธิโอเปียก็ไปได้รับความนิยมกระจายไปสู่อาระเบียเนาะในปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันสองเนี่ยมันก็เป็นที่ popular ไปในทำไมลูก in the Arab world ก็คือเป็นที่ได้รับความนิยมในโลกของอาหรับนั่นเองเนาะ The world coffee come from the อะไรลูก The world coffee come from the Arabic world นะครับซึ่งกาแฟเนี่ยนะก็ได้ท่องเที่ยวจากอาระเบียไปสู่โปรตุเกสไปสู่ยุโรปนะครับแล้วก็ได้เป็นที่รู้จักทั่วโลกเลยนะครับต่อมาเขาบอกว่า Coffee has been very popular in history. Many famous people love coffee. The French writer นะครับเขาบอกว่ากาแฟเนี่ยได้เป็นเอ่อกาแฟเนี่ยได้รับความนิยม popular มากเลยใน history ประวัติศาสตร์ ซึ่งประชาซึ่งคนส่วนมากที่ได้รับความนิยมเนี่ยก็จะชอบกาแฟ love และรักกาแฟมากๆเลย นักเขียนชาวฝรั่งเศส The French writer Voltaire ที่ชื่อ Voltaire เนี่ยต้องการ เจ็ดสิบสอง แก้วทุกวัน โอ้โห my god oh my god วอลแตร์เนี่ยนางดื่มกาแฟวันละ เจ็ดสิบสอง แก้วจ้า โอ้โห แบบเกินต้านไหม เกินต้านมาก ดื่มกาแฟวันละ เจ็ดสิบสอง แก้วเกินต้านที่สุด แล้วก็ในปีอะไรลูก หนึ่งเจ็ดสามห้า เนี่ย นักดนตรี musician แปลว่านักดนตรีนะ ในปี หนึ่งเจ็ดสามห้า เนี่ย นักดนตรีชาวเยอรมันเนี่ยนะ ที่โจอันเซบาสเตียนแบทก็ได้เขียนเพลงเกี่ยวกับกาแฟ แล้วก็มี musician เยอรมนีคนอื่นเนี่ยนะครับเนาะ เช่นบีโธเฟน ก็ได้มีการนับเมล็ดกาแฟถึง หกสิบ เม็ดต่อการที่กินกาแฟที่เขาทำเอง That was strong ก็คือมันเข้มมากๆเลย strong ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าแข็งแรงอย่างเดียวนะคะ มันแปลว่าเข้มอย่างนี้ก็ได้เนาะ แสดงว่ายังไงดี วอลแตร์เนี่ยดื่ม เจ็ดสิบสอง แก้ว บีโธเฟนดื่ม หกสิบ เม็ดเนาะ แล้วก็มีนักดนตรีมาแต่งเพลง ย่อหน้าสุดท้ายเขาบอกว่าไงลูก There are coffee shops and coffee bar all over North America today. อ่าเขาบอกว่าทำไมลูก มีร้านกาแฟ มีร้านกาแฟ shop แล้วก็เป็นบาร์เนี่ย ไปทั่วอเมริกาเหนือเลยในทุกวันนี้ They serve all kind of coffee in different size and flavor. พวกเขาเนี่ยได้มีการเสิร์ฟอะไรลูก ได้มีการเสิร์ฟกาแฟเนาะในลักษณะไซส์ที่แตกต่างกัน แล้วก็รสชาติที่แตกต่างกัน Many coffee shop also give customer free Wi-Fi. In fact, it is not unusual. ก็คือทำไมครับ ร้านกาแฟหลายๆร้านเนี่ย ก็จะมี Wi-Fi ฟรีให้ลูกค้านะครับเนาะ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันก็ไม่เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ไม่ปกติสำหรับนักเรียนที่จะเข้ามาในร้านกาแฟ เพราะว่านักเรียนยังเด็กอยู่ส่วนมากก็จะทำไมครับ ส่วนมากจะทำไมเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก คือมันก็คือเป็นเรื่องไม่ปกติเข้าใจไหมลูก ว่านักเรียนเนี่ยยังเด็กอยู่แล้วก็เข้าไปร้านกาแฟแล้วก็ซื้อทำไมลูก กาแฟหนึ่งแก้ว แล้วก็นั่งเป็นชั่วโมงกับแล็ปท็อป แล้วก็เขียนงานด้วย paper แล้วก็ surfing the web surfing the web ก็คือเป็นการเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะ เวลาที่เราจะใช้คำว่า search internet เราจะไม่ใช้ เราจะต้องใช้คำว่า surf นะลูก อ่า เหมือนเคยเรียนไปแล้วเนาะ นักเรียนที่เรียนอยู่ตอนมสอง มันจะอยู่ในหนังสือสปรินต์เล่มสีเขียวนะครับเนาะ อ่า มันจะมีบทที่ห้า มันจะบอกว่าเราเนี่ยจะต้องใช้อะไรลูก จะต้องเป็น surfing the internet นะคะ ก็คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ เอ่อ แปลกประหลาดผิดปกติแหละเนาะสำหรับนักเรียนเนี่ยที่เข้ามาในร้านกาแฟแล้วก็ซื้อกาแฟแล้วก็นั่งกินแล้วก็ทำงานไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ อ่ะ จบจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเรามาดูตรงนี้ อ่า นี่เป็นเมล็ดกาแฟนะจ๊ะ มา เรามาดูกันเลย vocabulary นะคะ vocabulary in context complete these sentences with the word in the box อ่า เราก็ลองมาเติมดูสิครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ข้อแรกเลย A young man named Cody ต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็น discover coffee in Ethiopia ก็คือเป็นคนที่ค้นพบกาแฟในประเทศเอธิโอเปียนะคะ ข้อที่สอง Cody จุดๆ goat ก็คือเป็นคนเลี้ยงแพะดูแลแพะก็เป็น took care of ข้อที่สาม Cody goes at Plants ก็คือเป็นแพะของคาวดี้ก็ได้มีการกินพืช ข้อที่ สี่ When the goat ate the coffee plants, the goat became excited ก็คือเมื่อแพะกิน เอ้ย เมื่อถูกแล้วแพะไม่ใช่แกะเนาะ เมื่อแพะกินกาแฟแล้วก็ได้มีความรู้สึกตื่นเต้นนะคะ Number five, when people ate the plants, they become excited too. เมื่อคนเนี่ยกินพืชก็ได้มีความรู้สึกตื่นเต้นด้วยเหมือนกัน ข้อที่ หก Some people count how many จุดจุด beans they want in there ถูกไหมคะ ข้อที่ เจ็ด People start to จุดจุดจุด the coffee plant in water ก็คือต้องแบบเริ่มที่จะต้มกาแฟในน้ำถูกไหมครับ ข้อที่ แปด Then they drank the อะไรลูก liquid นะครับเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อต้มเสร็จเขาก็ได้มีการทำไมลูก คนที่เขาต้มเสร็จก็ได้มีการกินของเหลวดื่มของเหลวมันเข้าไปนะครับ มา อันนี้คือให้ทำไมลูก Choose the correct answer ให้เลือกคำตอบที่มันถูกต้องนะคะ แล้วก็ใช้คำตอบในนี้ให้มันสมบูรณ์ ยกตัวอย่างเช่นข้อที่ หนึ่ง Which of the following can make a person excited? เราก็ต้องตอบว่า watching a movie และเราก็เอามาตอบคำถามว่า watching a movie can make a person excited ข้อที่ สองเขาได้ถามว่า Which of the following do we usually boil? อะไรก็ตามที่คุณใช้ต้มมาตอบคำถามให้ได้ก่อน A B C D ตอบให้ได้ก่อนว่าอะไรก็ตามที่เราต้องต้ม กล้วย banana, potato or orange เราต้มส้มไหมต้มกล้วยไหมหรือว่าต้มมันฝรั่ง เราก็ต้องต้มมันฝรั่งเพราะฉะนั้นคำตอบถูกต้องคือเป็นข้อ B หลังจากนั้นเราก็ต้องมาดูพอเป็นข้อ B เสร็จปุ๊บ ข้อ B เสร็จปุ๊บเราต้องกลายเป็น เราก็ต้องตอบว่า we usually boil a potato ข้อที่ สาม Which of the following is not a liquid? อะไรที่ไม่ใช่ของเหลว Ice, rain, milk แน่นอนต้องตอบว่า ice ice เป็นของแข็ง อ่า เราก็ต้องตอบว่า ice is not a liquid. Number four, which of the following do we usually take care of? ก็ต้องตอบว่าเป็น เป็น เป็นอะไรจ๊ะ อ่า เราก็ต้องตอบเป็น baby ถูกไหม เพราะว่าอะไรที่เราต้องดูแล ดูแลคุณครูไหม ดูแลเด็ก baby หรือดูแล country? I usually take care of a baby. ข้อที่ ห้า Which of the following is not a plant? ก็ต้องตอบว่าเป็น ไม่ใช่พืช tree คือต้นไม้ flower ไม่ใช่พืชก็ต้องเป็นช็อกโกแลต ก็ต้องเป็น chocolate is not a plant อ่า เดี๋ยวนะ sorry ช็อกโกแลตตัวนี้ไม่ต้องเติม the นะครับ แล้วก็ เออเราใช้เป็น C ตัวใหญ่ไปเลย Chocolate is not a plant นะครับเนาะ ก็ช็อกโกแลตเนี่ยไม่ใช่พืชนะครับ Next, vocabulary building. Complete the sentences with the word in the box. ก็มีคำว่า discover มีคำว่า discovery นะครับ ข้อที่หนึ่งต้องเป็นอะไรลูก Scientists are trying to to อะไรจ๊ะ to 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 เธอทำไหมอ่ะ ต้องเป็น trying to discover a cure for cancer. Number two, the discovery of อะไรลูก penicillin save many lives. การค้นพบยาเพนิซิลลินเนี่ย ช่วยรักษาหลาย ๆ ชีวิตนะครับเนาะ ต่อมาข้อที่ สาม The music at the concert ทำไมลูก จุดจุดจุด the audience audience คือเป็นคนดูคนฟังเราก็ต้องตอบเป็น excited นะครับเนาะ แล้วก็ข้อที่ สี่ There is excitement everywhere just before the clock strike midnight New Year Eve มันเป็นแบบมีการแบบ มีการแบบตื่นเต้นไปทุกที่เลยเนาะ ก่อนที่นาฬิกาเนี่ย มันจะดังในตอนเที่ยงคืนของ New Year Eve นะครับเนาะ ส่วนข้อข้างบนเนี่ย the the music เนี่ย เพลงที่คอนเสิร์ตเนี่ย มันก็ทำไมลูก รู้สึกตื่นเต้น คนคนดูคนฟังเนี่ยจะรู้สึกตื่นเต้นนะครับ Number five two อะไรลูก liquids นะครับ butter you heat it นะครับเนาะ ในการที่แบบว่าเนย เนยที่มันแบบเป็นเนยเหลวๆหน่อย แล้วก็คุณก็อุ่นร้อนมันนะครับ Number six you must drink a lot of liquid นะครับ คุณก็จำเป็นที่จะต้องดื่มอะไรลูก ดื่มของอ่าเวลาคุณไม่สบายเนี่ย คุณจำเป็นจะต้องดื่ม liquid ก็คือเป็นของเหลว ของเหลวที่ก็คือเป็นน้ำนั่นเองนะคะ คุณจำเป็นต้องดื่มน้ำให้มากๆ มา Reading comprehensions, looking for main ideas, circle the letter of the best answer. Coffee is จุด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 ทำไมลูกต้องตอบเป็น the world's most popular drink. ข้อที่สอง One story say a young man discovered coffee in Ethiopia นะครับ แล้วข้อที่ สาม ก็คือเป็น coffee has อะไรลูก has อะไรลูก coffee กาแฟ Coffee has been popular in history นะครับ กาแฟเนี่ยได้รับความนิยมในประวัติศาสตร์เนาะ Next, looking for details. One piece of information in each sentence is not correct. Rewrite the sentence with the correct information. อันนี้นะครับนักเรียนก็จะมี หนึ่ง จุดนะครับ ที่เป็นข้อมูลที่มันผิดให้นักเรียนเนี่ยเขียนประโยคใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็แก้ให้มันถูก ทีนี้เนี่ยเเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะครูก็จะแก้เฉพาะข้อที่ผิดให้นักเรียนดู แต่ว่านักเรียนน่ะเวลาลอกเวลาลอกลงก็เขียนให้หมดทั้งประโยคเลยนะครับเหมือนเดิม แล้วก็แก้เฉพาะตรงข้อที่มันผิดจุดที่มันผิดให้มันถูกต้องแค่นั้นเนาะ ข้อที่ หนึ่ง The German's name of coffee is ข้อนี้ตรงไหนผิด ข้อนี้ตรงที่ผิดคือตรงนี้นะครับ Cafe อ่าก็ต้องเป็นแก้เป็น อันนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือนี่นักเรียนก็ลอกมาเหมือนเดิมเลยนะ ข้อที่ สอง The people of Sweden drink four cups of people a day ต้องเป็นอะไรลูก ต้องเป็น The people of Sweden drink อะไรลูก drink อะไรเอ่ย ต้องเติมตัวนี้ลงไปนะครับ more than five cups of coffee a day นะครับ ตรงนี้เนี่ย เราเอาคำว่า more than five เนี่ย เราตัดคำว่า four ออกถูกไหม แล้วเอาคำว่า more than five เนี่ยไปเติมข้างหลัง drinks ได้เลยก็กลายเป็น the people of Sweden drinks more than five cups of coffee a day ข้อที่ สาม When the goats ate the coffee plants, they could sleep well that night. คือกินกาแฟแล้วนอนหลับไหม นอนไม่หลับเพราะตรงนั้น could ก็ต้องผิด เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น could not could not ตัวนี้ก็คือคำว่า could couldn't sleep couldn't sleep เนาะเป็น couldn't sleep well that night ข้อที่ สี่ นะครับ The word coffee comes from a German word word ก็ต้องเป็น the word coffee come from ใช่เยอรมันไหม ไม่ใช่ ต้องเป็น come from an อะไรลูก อ่า Arabic word นะครับ ข้อที่ ห้า Voltaire drank sixty cup ถูกไหม ไม่ถูก เขาไม่ได้ดื่มวันละ หกสิบ ถ้วย เขาดื่มวันละ เจ็ดสิบสอง แก้วนะครับเนาะอ่ะเป็น เป็น เป็นแก้วนะไม่ใช่ถ้วย ดื่มวันละ เจ็ดสิบสอง แก้วทุกวัน ข้อที่ หก Many coffee shop also give customer free cookies ฟรีคุกกี้ไหมไม่ใช่ เดี๋ยวนี้คาเฟ่ใครมีแจกคุกกี้ฟรีแล้วเขามีฟรี ฟรี ฟรีอะไรลูก Wi-Fi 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 ฟรี Wi-Fi นั่นเองนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ตามคาเฟ่เนี่ยก็จะมี Wi-Fi นั่นเองเนาะเอ่อต่อมา discussion ไม่ต้อง critical thinking ไม่ต้องนะครับเนาะ ก็วันนี้เนี่ยเราก็ได้เรียนเรื่องราวเกี่ยวกับในเรื่องของกาแฟนะครับเนาะ วันนี้เนี่ยเอ่อจะไม่มีการบ้านนะครับนักเรียนเนาะ แต่การบ้านก็อาจจะมีครั้งหน้าให้นักเรียนทำนะครับเนาะ ก็โอเค it's time to say goodbye แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ